ขอให้ลูกบอลนี่ออกมาตรงนะแม่เด้อ สิบหก กันยายน เลขศูนย์ครับ เลขธูปตัวแรกครับออกมาแล้วครับคือเลขหกครับ สวัสดีครับ ผมกบนาครับ มื้อนี้ครับวันที่สิบสี่กันยายนสองห้าหกสี่ครับ ตรงกับวันพระ พระที่สองครับของทุกงวด มื้อนี้ผมก็เลยสิมาขอโชคกับ แม่ฮันนี่ครับ งวดนี้ขอให้แม่ให้โชค กับคนที่เพิ่นเบิ่งคลิปนี้อยู่เดี๋ยวก็ลองลุ้นมั้งครับ ว่าสิได้ตัวใด เลขฝาน้ำเปล่าครับหนึ่งสอง เลขฝาน้ำเปล่าหนึ่งสองครับ เลขฝาน้ำแดง คือสีแนมบ่เห็นนะครับเนาะ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สามครับ ศูนย์หนึ่งศูนย์สาม โอ้ตกใจ ฝาน้ำแดงครับ ลุ้นสองต่อแบบใหม่ครับนี่ หนึ่งศูนย์สามครับ ฝาแดงนะครับเด้อหนึ่งศูนย์สาม สาธุสาธุสาธุ ให้เลขนี้ออกมาตรงๆเด้อแม่เด้อของวันที่สิบหกกันยาหกสี่ ธูปดอกนี้ที่แม่ให้ เลขดอกนี้ ออกมานี่ ขอให้ตรงๆบ่ว่าจะเป็นสองตัวหรือสามตัว ขอให้ถูก สอง เดี๋ยวรอลุ้นเลขธูป ไปพร้อมกันครับของงวดวันที่สิบหกกันยายนสองห้าหกสี่ครับมื้อนี้ครับวันที่สิบสี่วันพระ หกโมงเช้า เช้านิดๆครับ โอเค เดี๋ยวถาลุ้นครับ ก่อนจะถาลุ้นเลขธูปเดี๋ยวมาลุ้นเลข จับบอลไปพร้อมกันครับ ขอให้ลูกบอลนี่ออกมาตรงนะแม่เด้อสิบหกกันยายน เลขศูนย์ครับ ลูกแรกครับเลขศูนย์ เดี๋ยวสี่ขอจับ ลูกที่สองครับ เลขศูนย์ครับ ศูนย์ศูนย์ เดี๋ยวจะขอจับเทือที่สามครับ ออกมาตรงเลยแม่เด้อ เลขหกครับ ศูนย์ศูนย์หก เลขหกครับ ศูนย์ศูนย์หก ลูกบอลนะครับ ครั้งแรกได้ศูนย์ ครั้งที่สองก็ได้ศูนย์ครั้งที่สามได้หกครับ หกหรือเก้าศูนย์ศูนย์หกหรือศูนย์ศูนย์เก้าแปลกมากเลย มีแต่เบิ่นมีแต่เลขแปลกๆหรือว่างวดนี้ที่มาลีว่านี่หกศูนย์ หกศูนย์ศูนย์หก ถ้าออกศูนย์ศูนย์มานี่ห้าเลยนะครับ
เก้า
งวดงวดก้อนพุ่น ก็ได้ศูนย์ศูนย์เจ็ดก็ยังออกเจ็ดศูนย์เนาะ งวดนี้สิบออกหกศูนย์ก็หรือเก้าศูนย์ ลองลุ้นครับ ขอให้แม่เราให้โชว์เนาะครับเนาะลองพิจารณาดูครับบ่ฮู้ว่าเลขเสาตัวใด สาธุสาธุด้วยครับเด้อ เลขธูปตัวแรกครับออกมาแล้วครับคือเลขหกครับ งวดวันที่สิบหกกันยายนสองห้าสี่ ศาลแม่ฮันนี่นะครับเด้อ เลขหกครับเดี๋ยวถาลุ้นตัวที่สองไปไปพร้อมกันครับว่าแม่เราใส่ตัวใด เลขธูปตัวที่สองครับเลขศูนย์ครับ เอาธูปคือแตกนะ ธูปแตกครับ หกศูนย์ครับ เลขธูปคือแตกสิเนาะ
มาแท้
มาแท้ๆได้แม่เด้อหกศูนย์ครับ เลขธูป เลขธูปแตกยังคักเลย ผ่าครึ่งเลยครับ
สี่
เดี๋ยวทารุณ ตัวที่สามครับ รุ่นตัวที่สามกับแม่ฮันนี่ด้วยครับเด้อนี่ งวดวันที่สิบหกกันยายนหกสี่ครับ ถูกคือแตกเนาะเนี่ยนะ
ดูใกล้ๆเลย
หกศูนย์ครับ ตัวที่สามอาจจะเป็นเลขสี่
รู้สึกแปลก
เลขบอนศูนย์ศูนย์หก เลขธูปหกศูนย์สี่ สี่กับเท่ากับกับศูนย์ โอ้ย มาเด้อ แปลกจนขนลุกแห้งครับ เลขธูปแตกผ่าครึ่งเลย ขอโชคให้กับลูกหลานและขอโชคให้กับทุกคน ที่เพิ่นเบิ่งคลิปนี้อยู่เด้อแม่เด้อ อู้แตกแค่นั้นนี่หกศูนย์สี่ สี่เท่ากับศูนย์ว่าซั่นหก หกศูนย์ศูนย์
โอ้ย
หกศูนย์สี่
ลูกบอลเนี่ย
เห็นป่ะครับ เลขธูปนะครับงวดวันที่ สิบหก กันยายน สองห้าหกสี่ ครับ เลขธูปแม่ฮันนี่ มื้อนี้วันพระที่ สิบสี่ เลขธูปแม่ให้ หกศูนย์สี่ ครับ เลขจับบอลครับได้ ศูนย์ศูนย์หก คือมาตรงกันเห็นเนาะไหมเนาะแถมเลขธูปแตกซะเลยครับ แตกพาครึ่งเลยบ่นี่ที่ออกแล้วนั่นเลขธูปนะครับ หกศูนย์สี่ ครับโอ้ย ให้โชคเด้อแม่เด้อ ตัวใดที่แม่ให้เนี่ยขอให้โชคเด้อ สาธุ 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 ลองพิจารณาเบิ่งครับ งวดวันที่ สิบหก กันยายน สองห้าสี่ ครับ กะบ่ฮู้ว่าเลขสิออกตัวใดก็แล้วแต่มักเนาะครับเนาะ เพื่อแม่ลองให้โชคครับ หกศูนย์สี่ เลขจับบอลครับ ศูนย์ศูนย์หก ครับ